This is a YouTube channel to help you understand physics. Remember that anyone can learn physics.
สวัสดีครับ ผม Sura Wuttiprom และคุณกำลังชม เรียนฟิสิกส์กับอสรคลิปนี้อยากจะให้นักศึกษาดูการเคลื่อนที่ของประจุในสนามแม่เหล็ก ดูกรณีแรก ทิศทางของการเคลื่อนที่ของประจุ ตั้งฉากกับทิศทางของสนามแม่เหล็ก ประจุลบ เมื่อเคลื่อนที่เข้าไปในสนามแม่เหล็กสม่ำเสมอ แม่เหล็กก็จะออกแรง เอฟ บี กระทำกับประจุ ประจุเคลื่อนที่เป็นวงกลม เนื่องจากแรงแม่เหล็ก เอฟ บี ซึ่งมีทิศตั้งฉากกันกับทั้ง V และ B ส่วนในกรณีที่สอง ทิศทางของการเคลื่อนที่ของประจุ มีความเร็วทั้งในแนวที่ขนานและตั้งฉากกับสนามแม่เหล็กแรงแม่เหล็กที่กระทำกับประจุ ส่งผลทำให้ประจุเคลื่อนที่เป็นแบบเกลียว การทดลองนี้จะแสดงให้เห็นว่าอิเล็กตรอนจะเคลื่อนที่เป็นแบบวงกลมในสนามแม่เหล็กสม่ำเสมอได้ ตอนนี้เขากำลังเพิ่มความเร็วของอิเล็กตรอนและความเข้มของสนามแม่เหล็ก เพื่อให้เห็นการโค้งของลำอิเล็กตรอนภายในครอบแก้วทรงกลม ทีนี้เรากลับมาที่ worksheet เราจะมาหาว่าเมื่อประจุเคลื่อนที่เป็นวงกลมในสนามแม่เหล็ก จะมีรัศมี ความเร็ว และคาบในการเคลื่อนที่อย่างไร เราจะเริ่มจากการพิจารณาว่าทันทีที่ประจุเข้าไปในสนามแม่เหล็ก มันจะโดนผลักไปทางไหน ดูที่จุดเริ่มต้นก่อน จากกฎมือขวา เราจะให้นิ้วทั้งสี่ไปตามทิศทางการเคลื่อนที่ของประจุ เราคว่ำมือเพื่อให้สนามแม่เหล็กพุ่งออกมาจากฝ่ามือของเรา นิ้วโป้งก็จะแสดงทิศทางของแรงแม่เหล็กที่กระทำกับประจุ จากรูปจะเห็นว่าแรงแม่เหล็กผลักขึ้นไปด้านบน แต่เราทราบว่าเมื่อมันเคลื่อนที่เข้าไปในสนามแม่เหล็ก มันจะเคลื่อนที่เป็นแบบวงกลม ผมขอเลื่อนวงกลมให้อยู่ในสนามแม่เหล็ก เดี๋ยวเรามาดูทิศของ เอฟ บี ว่าจะเป็นยังไงเมื่อประจุเคลื่อนที่เป็นแบบวงกลม เราก็จะใช้กฎมือขวาอีกเช่นเดิม ณ ตำแหน่งนี้ เราให้นิ้วทั้งสี่ไปตามทิศทางของความเร็ว และคว่ำมือ เพื่อให้สนามแม่เหล็กพุ่งออกมาจากฝ่ามือ และนิ้วโป้งก็จะแสดงทิศทางของแรงแม่เหล็กที่กระทำต่อประจุในตำแหน่งถัดมาเราก็ทำในลักษณะเดียวกัน จะเห็นได้ว่าในทุกๆตำแหน่งของแรงแม่เหล็กที่กระทำกับประจุ แรงแม่เหล็กจะอยู่ในแนวเข้าสู่ศูนย์กลางของวงกลม แสดงว่าแรงที่ทำให้ประจุเคลื่อนที่เป็นแบบวงกลมก็คือแรงแม่เหล็กนั่นเอง รูปนี้จะเห็นว่าประจุเคลื่อนที่เป็นแบบวงกลมในทิศทวนเข็มนาฬิกา จากที่บอกไปว่าเมื่อประจุเคลื่อนที่เป็นแบบวงกลมสม่ำเสมอ เราก็จะสามารถหาความเร็วรัศมีและความถี่ได้ แรงลัพธ์ตามกฎข้อที่สองของนิวตัน ซิกมา F มีค่าเท่ากับ เอ็ม เอ แต่ก่อนหน้านี้เราทราบว่า เอฟ บี มีค่าเท่ากับ คิว วี บี ดังนั้นผมก็เลยเขียน คิว วี บี มีค่าเท่ากับ เอ็ม เอ การเคลื่อนที่ของประจุในสนามแม่เหล็กเป็นการเคลื่อนที่แบบวงกลม ดังนั้นแรงที่ทำหน้าที่เป็นแรงเข้าสู่ศูนย์กลาง เราสามารถหาอัตราเร็วหรือว่าความเร็วได้จาก เอ็ม วี กำลังสองส่วน R คิว วี บี เท่ากับ เอ็ม วี กำลังสองส่วน R ดังนั้นรัศมีของการเคลื่อนที่ของประจุในสนามแม่เหล็กจึงมีค่าเท่ากับ R เท่ากับ เอ็ม วี ส่วนด้วย คิว บี ทีนี้จาก V เท่ากับ โอเมก้า R เราสามารถหาความถี่ของการเคลื่อนที่ของประจุนี้ได้ V เท่ากับ โอเมก้า R โอเมก้าเท่ากับ V ส่วน R แทน R จากด้านบน V ตัดกัน ก็จะได้โอเมก้าออกมามีค่าเท่ากับ คิว บี ส่วนด้วย M ทีนี้ถ้าเราต้องการจะหาความถี่ จากความสัมพันธ์โอเมก้าเท่ากับ สอง พาย f เราก็จะได้ความถี่ออกมาคือ คิว บี หารด้วย สอง พาย m นั่นเอง เรามาดูที่ตัวอย่างที่ ห้า ตัวอย่างที่ ห้า บอกว่าแมกเนตรอนในไมโครเวฟปล่อยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าออกมาด้วยความถี่ สองพันสี่ร้อยห้าสิบ เมกะเฮิรตซ์ จะต้องใช้สนามแม่เหล็กที่มีความเข้มเท่าใด จึงจะทำให้อิเล็กตรอนเคลื่อนที่เป็นวงกลมได้ จากด้านบนเราทราบความสัมพันธ์ระหว่างความถี่กับความเข้มของสนามแม่เหล็กก็คือ F เท่ากับ คิว บี หารด้วย สอง พาย m แต่ว่าในกรณีนี้เราต้องการจะหาความเข้มของสนามแม่เหล็ก ดังนั้น B จึงมีค่าเท่ากับ สอง พาย f คูณกับ m หารด้วย Q เราก็แค่แทนค่าต่างๆลงไปในสมการ สอง พาย ความถี่ก็คือ สองพันสี่ร้อยห้าสิบ เมกะเฮิรตซ์ คือคูณ สิบ กำลัง หก เฮิรตซ์ มวลของอิเล็กตรอนก็คือ เก้าจุดหนึ่งหนึ่ง อันนี้ถ้าไม่ให้มาก็ต้องไปหาค่านะครับ หรือเราเจอบ่อยๆ เราอาจจะจำได้ไปเองโดยอัตโนมัตินะครับ หารด้วยขนาดของประจุก็คือ หนึ่งจุดหก คูณ สิบ กำลังลบ สิบเก้า คูลอมป์ ผมกดเครื่องคิดเลขออกมาก็จะได้ค่าออกมาเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์แปดเจ็ดเจ็ด หน่วยเป็นอะไรครับ ความเข้มของสนามแม่เหล็ก หน่วยเป็นเทสลา นี่คือประโยชน์ของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะครับ สามารถที่จะอุ่นอาหารให้ร้อนขึ้นได้ จากตัวอย่างที่ ห้า นี้ ตอนนี้เราถึงตัวอย่างที่ หก ตัวอย่างที่ หก บอกว่าถ้าโปรตอนเคลื่อนที่ในสนามแม่เหล็กสม่ำเสมอ ศูนย์จุดห้า เทสลา ดังรูป ที่เวลาเริ่มต้น โปรตอนมีความเร็วในแนวแกน x คือ หนึ่งจุดห้า คูณ สิบ กำลัง ห้า เมตรต่อวินาที ความเร็วในแนวแกน y เป็น ศูนย์ และความเร็วในแนวแกน z คือ สองจุดศูนย์ศูนย์ คูณ สิบ กำลัง ห้า เมตรต่อวินาที โจทย์กำหนดให้มีเพียงแรงเดียวเท่านั้นที่กระทำกับโปรตอน ซึ่งนั่นก็คือแรงแม่เหล็ก โจทย์ให้คำนวณหา สอง ข้อ ข้อ A ให้หาว่าแรงที่กระทำต่อโปรตอน และก็ความเร่งของโปรตอนมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ส่วนข้อ B ให้หารัศมีของ helical path ก็คือรัศมีของเกลียวตามรูปนี้ รวมทั้งหาอัตราเร็วเชิงมุมของโปรตอนด้วย เราจะเริ่มต้นที่ข้อ A กันก่อน จากสมการ เอฟ บี เท่ากับ Q V cross B จากที่สังเกตจากโจทย์ให้มาเราเห็นเลยว่า V เนี่ยมันไม่ได้มีเพียงแค่แกนใดแกนหนึ่ง มันมี V ถึง สอง ค่าด้วยกัน ซึ่งนั่นก็คือ V ในแนวแกน x เดี๋ยวผมจะเขียนแบบนี้นะครับ เขียนให้อยู่ในรูปของเวกเตอร์ ผมก็จะเขียนเป็น v ห้อย x แล้วก็ใส่เวกเตอร์ i unit vector i แล้วก็ v ในแนวแกน z ส่วนแกน y นั้นเป็น ศูนย์ ผมก็จะเขียน v ห้อย z แล้วก็ k ในเมื่อผมเขียน v อยู่ในรูปของ ijk แล้ว ทีนี้ผมก็จะเขียนเจ้าตัว b ตัวนี้ครับ ทีนี้ผมก็จะเขียนเจ้าตัว b ตัวนี้ให้อยู่ในรูปของ b จากโจทย์กำหนดให้มา b อยู่ในแนวแกน x นะครับ b ห้อย x แล้วก็เป็น unit vector i นั่นหมายความว่าเราจะต้อง cross vector ijk ถ้าใครยังจำไม่ได้นะครับ เดี๋ยวทวนนิดนึงนะครับ สมมุติผมมี unit vector i j k ตามรูปนี้ ถ้าเราเอา unit vector I cross j เราจะได้ unit vector k ก็คือตัวที่อยู่ถัดไปด้านบน และถ้าเราเอา unit vector j cross กับ k คำตอบที่เราได้ก็คือ unit vector I และถ้าเราเอา unit vector k cross กับ unit vector i คำตอบที่เราได้ก็คือ unit vector j แต่ถ้าเราเอา unit vector i cross กับ unit vector i คำตอบที่ได้ก็จะเป็นศูนย์หรือ j cross j ก็จะเป็นศูนย์ k cross k ก็จะเป็นศูนย์ด้วย ทำไมจึงเป็นศูนย์ก็เพราะว่า I cross I มันคือ I คูณกับ I cross ก็คือ sin i กับ i มันคือมุมเดียวกันก็คือมุมศูนย์ sin ศูนย์จึงเป็นศูนย์นะครับ โอเค เรากลับมาที่สมการ เอฟ บี เท่ากับ คิว วี cross B กัน ผมก็จะเขียนแบบนี้นะ เอฟ บี ของผมก็จะมีค่าเท่ากับ Q V ก็จะเป็น V X I บวกกับ V Z K cross กับ B X I ทีนี้ก็เป็นการกระจาย Q เข้าไปในวงเล็บแล้วก็ cross กับ B ทำทีละตัวนะครับ ผมจะได้ Q V X I cross กับ B X I อันนี้คือพจน์หนึ่งบวกกับ Q V Z K cross กับ B X I อันนี้คือพจน์หนึ่ง เมื่อกี้ผมได้แสดงให้เห็นแล้วว่าในกรณีของการ cross กัน I cross I เนี่ยคำตอบพจน์นี้จะกลายเป็นศูนย์ไป มันก็จะเหลือแค่พจน์ด้านหลัง ก็จะเหลือแค่ Q V Z K ตัวนี้ครับ cross กับ B X I เรามาดูเฉพาะการ cross unit vector K ครับ K cross กับ I คำตอบที่ได้ต้องเป็น J นะครับ ผมเขียนคำตอบไว้เลย ผมก็จะได้ออกมาเป็น Q V B แล้วก็ unit vector J แบบนี้ เอาละ ผมแทนค่าลงไปนะครับ ประจุของโปรตอนก็คือ หนึ่งจุดหกศูนย์ คูณ สิบ กำลัง ลบ สิบเก้า คูลอม ความเร็วในแนวแกน Z คือโจทย์กำหนดให้มานะครับ สองจุดศูนย์ คูณ สิบ กำลัง ห้า เมตรต่อวินาที และก็ความเข้มของสนามแม่เหล็กก็คือ ศูนย์จุดห้าศูนย์ศูนย์ เทสลา เราก็จะได้ แรงแม่เหล็กที่กระทำกับประจุนี้มีค่าเท่ากับ หนึ่งจุดหกศูนย์ คูณ สิบ กำลังลบสิบสี่ นิวตัน อยู่ในทิศของ unit vector J ซึ่งนั่นก็คืออยู่ในทิศของแกนแกน Y นั่นเอง นี่คือ เอฟ บี ในข้อ A นี้โจทย์ยังให้เราหาความเร่งด้วยนะครับ เราจะหาความเร่งจากไหนเอ่ย เราทราบว่า F เนี่ยเท่ากับ เอ็ม เอ นะครับ ซึ่ง F ของเราในที่นี้ก็คือ เอฟ บี ดังนั้น A เราก็หาได้โดยการเอาแรงแม่เหล็กที่เราเพิ่งหาได้เมื่อกี้นี่แหละ ตั้งแล้วก็หารด้วยมวลของประจุ เอฟ วี หนึ่งจุดหกศูนย์ คูณ สิบ กำลังลบสิบสี่ นิวตันนะครับ ส่วนมวลของประจุเราหามาได้ก็คือ หนึ่งจุดหกเจ็ด คูณ สิบ กำลังลบยี่สิบเจ็ด กิโลกรัม ผมก็จะได้ความเร่งออกมาคือ เก้าจุดห้าแปด คูณ สิบ กำลัง สิบสอง ความเร่งมีหน่วยเป็นอะไรเอ่ย เมตรต่อวินาทียกกำลังสอง ถามว่าความเร่งอยู่ในทิศไหน ความเร่งก็อยู่ในทิศของแรงลัพธ์ ซึ่งเมื่อกี้แรงลัพธ์เราหาออกมาแล้วว่าอยู่ในทิศของ unit vector J หรือว่าแกน y อันนี้ก็เช่นเดียวกันครับ ความเร่งก็อยู่ในทิศเดียวกันกับแรงลัพธ์ ทีนี้เรามาดูคำถามในข้อ B กันนะครับ คำถามในข้อ B นี้ให้เราหารัศมีของการหมุนเป็นเกลียวแล้วก็อัตราเร็วเชิงมุม รัศมีคืออยู่ตรงไหนก็คือตรงนี้แหละนะครับ นี่คือ R ของเราที่โจทย์ถามหา เราก็ใช้สมการเดิมครับ R มีค่าเท่ากับ เอ็ม วี ส่วนด้วย คิว บี ปัญหาของเราคือ V ครับ เราจะใช้ V ไหนในเมื่อตอนนี้เราเรามี V อยู่สองตัวด้วยกันคือทั้ง V ในแนวแกน x และก็ V ในแนวแกน z จากความรู้เดิมที่เราทราบมาแล้วว่า การที่ประจุจะเคลื่อนที่เป็นวงกลมในสนามแม่เหล็กได้เนี่ย V มันจะต้องตั้งฉากกับอะไรเอ่ย กับ B ถ้าเราดูจากในรูปนะครับ V ตัวไหนครับที่มันตั้งฉากกับ B คำตอบก็คือ v ในแนวแกน z นะครับ v ในแนวแกน z ดังนั้น การแทนค่าลงในสมการนี้ผมก็จะเลือกเป็น v ห้อย z m ของประจุ หนึ่งจุดหก เจ็ด คูณ สิบ กำลังลบ ยี่สิบเจ็ด กิโลกรัม ความเร็วในแนวแกน z ก็คือ สองจุดศูนย์ คูณ สิบ กำลัง ห้า เมตรต่อวินาที หารกับค่าของประจุ หนึ่งจุดหกศูนย์ คูณ สิบ กำลังลบ สิบเก้า คูลอมป์ ความเข้มของสนามแม่เหล็กก็คือ ศูนย์จุดห้าศูนย์ศูนย์ เทสลา ผมได้รัศมีออกมาคือ สี่จุดหนึ่งแปด คูณ สิบ กำลังลบ สาม เมตร อาจจะมองไม่ค่อยเห็นภาพ แล้วก็เปลี่ยนเป็นหน่วยที่เราคุ้นเคยก็คือ สี่จุดหนึ่งแปด มิลลิเมตร ก็ถือว่าไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่เนาะ โอเค หลังจากที่เราได้อัตรา โอเค หลังจากที่เราหา R ตามที่โจทย์ต้องการได้แล้วนะครับ โจทย์ยังถามต่อไปอีกครับว่า อัตราเร็วเชิงมุม โอเมก้ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่ อันนี้ก็ไม่ยากเนาะ โอเมก้ามีค่าเท่ากับ คิว บี ส่วนด้วย M ก็แค่แทนค่าลงไปเท่านั้นเอง Q ก็คือ หนึ่งจุดหกศูนย์ คูณ สิบ กำลังลบ สิบเก้า คูลอม B คือ ศูนย์จุดห้าศูนย์ศูนย์ เทสลา หารกับมวลของประจุก็คือ หนึ่งจุดหกเจ็ด คูณ สิบ กำลังลบ ยี่สิบเจ็ด กิโลกรัม เราก็ได้โอเมก้าออกมาแล้วคือ สี่จุดเจ็ดเก้า คูณ สิบ กำลัง เจ็ด หน่วยก็คือเรเดียสต่อวินาที เอาละครับ เราก็สามารถที่จะตอบคำถามของทั้งข้อ A และก็ข้อ B ได้แล้ว ทีนี้อีกนิดนึงนะครับ สมมุติว่าโจทย์ถามว่าระยะระหว่างเกลียวสองตัวนี้ครับ มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ เราจะตอบยังไง ระยะตรงนี้ครับก็เหมือนกับ S นะครับ เราก็สามารถหาได้ S เท่ากับ วี ที ทั่วๆไปครับ T ในที่นี้ก็คือคาบของการเคลื่อนที่ แต่ว่า V ของเราจะต้องเป็น V ในแนวแกน x นะครับ อันนี้ก็ต้องเป็น วี เอ็กซ์ คูณกับ t ดังนั้นไหนๆก็ไหนๆแล้วลองหา ระยะห่างระหว่างเกลียวแต่ละอันดูนะครับ ผมก็แทน vx คูณกับคาบ vx คือเท่าไหร่ก็กลับไปดูด้านบนนะครับ โจทย์กำหนดให้มาความเร็วในแนวแกน x ก็คือ หนึ่งจุดห้าศูนย์ คูณ สิบ กำลัง ห้า เมตรต่อวินาที แล้วคาบล่ะ จากความสัมพันธ์โอเมก้าเท่ากับ สอง พาย f หรือโอเมก้าเท่ากับ สอง พาย ส่วนด้วย t ดังนั้นคาบก็คือ สอง พายส่วนด้วยโอเมก้า เมื่อกี้เราหาโอเมก้าได้แล้วเนาะ ผมก็จะเขียน t แทนด้วย สอง พายส่วนด้วยโอเมก้าแทนนะครับ แทนค่าลงไปครับ สอง พายส่วนด้วยโอเมก้าก็คือ สี่จุดเจ็ดเก้า คูณ สิบ กำลัง เจ็ด เรเดียสต่อวินาที เอาละครับ ผมกดเครื่องคิดเลขออกมาได้คำตอบคือ สิบเก้าจุดเจ็ด มิลลิเมตร เนาะ ผมก็น่าจะจบแค่นี้สำหรับตัวอย่างนี้